ลำไส้แปรปรวนเป็นโรคเรื้อรัง เป็นแล้วมีแนวโน้มเป็นซ้ำ หากไม่อยากให้ชีวิตปรวนแปร มาเช็คอาการเพื่อดูแลตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อาการของโรคลำไส้แปรปรวน มักพบตั้งแต่อายุยังน้อย โดยพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยอาการที่พบจะมีดังนี้ค่ะ ปวดท้อง ปวดท้องอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ในช่วงสามเดือน มักเป็นลักษณะบีบเกร็งหรืออาจปวดแบบตื้อๆ หนักๆ หน่วงๆ อึดอัด บางคนเป็นรุนแรงขึ้นเมื่อเครียด หรือรับประทานอาหารบางอย่าง บางคนปวดมากขึ้นระหว่างมีรอบเดือน มีลักษณะการขับถ่ายที่ผิดปกติไปจากเดิม ถือเป็นลักษณะพิเศษที่อาจช่วยในการวินิจฉัยโรคนี้ได้ค่ะ เช่น มีท้องเสีย ท้องผูก หรือมีสลับท้องเสียและท้องผูกก็ได้ ท้องเสียมักเป็นในช่วงเช้าหรือหลังทานอาหารและรู้สึกว่าถ่ายไม่หมด และประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยมีมูกเวลาขับถ่าย ท้องผูกอาจมีอาการเป็นวันหรือเป็นเดือน อุจจาระมีลักษณะแข็งคล้ายลูกกระสุน อาจมีปัญหาทางเดินอาหารอื่นๆร่วมด้วย เช่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ลมมาก เรอ แน่นแสบอก กลืนลำบาก อิ่มเร็ว หรือมีอาการคลื่นไส้ อาการอื่นๆที่ไม่ใช่อาการกลุ่มของทางเดินอาหารก็มีค่ะ เช่น ปัสสาวะบ่อย ปวดประจำเดือนมาก สาเหตุของโรคลำไส้แปรปรวน ปัจจุบันยังไม่มีการระบุสาเหตุโรคนี้ได้อย่างแน่ชัด แต่มีข้อสันนิษฐานว่าเกิดจากสาเหตุได้ดังนี้ค่ะ การบีบตัวผิดปกติของลำไส้ใหญ่ หรืออาจเรียกว่าตะคริว ทำให้ลำไส้เกร็งตัวผิดปกติ เกิดการบีบตัวอย่างรุนแรง จึงทำให้เกิดการปวดเกร็งลำไส้ ภาวะไวต่ออาหาร หรือภาวะย่อยอาหารบางอย่างไม่ได้ดี ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อย อาจเกิดจากการแพ้อาหาร ลำไส้ไวต่อความรู้สึกมากเกินไป ก็เป็นความผิดปกติที่ไม่ได้มีโรค หรือการบีบตัวที่ผิดปกติ แต่เกิดจากการติดเชื้อในทางเดินอาหาร และการติดเชื้ออื่นๆค่ะ การแพทย์จีนได้จัดโรคลำไส้แปรปรวนให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากม้ามอ่อนแอ ทำให้ระบบการย่อยกับการดูดซึมอาหารและน้ำในร่างกายผิดปกติ ม้ามเป็นอวัยวะสำคัญในระบบทางเดินอาหาร หน้าที่สำคัญของม้ามคือควบคุมการย่อยกับการดูดซึมอาหารและน้ำ เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกาย หากม้ามอ่อนแอ การย่อยและการดูดซึมก็จะผิดปกติ ทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเสีย ท้องร่วง ท้องผูก และอ่อนเพลีย เอินเวย์ได้คัดเลือกต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลม้าม เพื่อบำบัดโรคลำไส้แปรปรวนจากต้นเหตุ เมื่อม้ามแข็งแรงขึ้น อาการต่างๆของโรคลำไส้แปรปรวนก็จะค่อยๆทุเลาลง ร่างกายกลับสู่ภาวะปกติสมดุล ทางเดินอาหารสมดุลแข็งแรง ขับถ่ายเป็นปกติ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า